สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาสอนปั้มไลค์เฟซนะครับ ปั้มไลค์ Facebook แบบฟรีนะครับทำตามง่ายๆเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนนะครับ ให้ทุกคนทำตามได้เลยนะครับ นี่นะครับ ผมจะปั๊มรูปนี้นะครับ รูปปกนะครับ ตอนนี้มีไลค์11 คนนะครับ นี่นะครับ วันนี้ผมจะมาปั๊มโพสต์นี้นะครับ นี่นะครับผมเป็นเพจร้านเรานะครับ บริการเพิ่มไลค์ปั๊มติดตามนะครับผม นี่นะครับ รับปั๊มไลค์ปั๊มติดตามแล้วก็ปั๊มอีโมจินะครับ ใครไม่อยากเข้าสู่ระบบเองนะครับ สามารถทักมาร้านเราได้เลยนะครับ หรือจะทักมาลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิปหรือว่าใต้คอมเมนต์นะครับ บริการปั๊มไลค์ปั๊มติดตามแล้วก็ปั๊มอีโมจินะครับ ไม่ต้องใช้รหัสเฟซนะครับ สามารถทักมาได้เลยนะครับ นี่นะครับผม ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปหรือว่าใต้คอมเมนต์นะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับราคานะครับ ราคาถูกๆนะครับ นี่ครับ โปรปั๊มติดตามนะครับ ปั๊มไลค์ปั๊มติดตามคนไทยนะครับ นี่ครับ ราคาถูกๆนะครับ เป็นไลค์คนไทยแน่นอนนะครับ สามารถทักมาปั๊มได้เลยนะครับ เราบริการ 24 ชั่วโมงครับ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปหรือว่าใต้คอมเมนต์นะครับ สามารถทักมาปั๊มกันได้เลยนะครับ นี่นะครับ ราคาถูกๆนะครับ ไลค์คนไทยแน่นอนนะครับ ไม่ต้องใช้รหัสเฟซนะครับ อยากได้แบบขึ้นทันทีนะครับแบบขึ้นเร็วๆขึ้นทันทีนะครับทักมาได้เลยนะครับ ลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิปหรือว่าใต้คอมเมนต์นะครับ บริการปั๊มไลค์ปั๊มติดตามนะครับ เป็นไลค์คนไทยหรือว่าติดตามคนไทยนะครับ มีตัวตนนะครับ สามารถทักมาได้เลยครับ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปหรือว่าใต้คอมเมนต์นะครับ หรือจะทักมาเพจนี้ก็ได้นะครับ สามารถทักมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวโดนสแปมนะครับ เราทำปลอดภัยแน่นอนนะครับ ไม่ต้องเข้าสู่ระบบเองนะครับ นี่นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาปั๊มรูปหน้าปกนี้นะครับ มาปั๊มแบบฟรีนะครับทำตามได้เลยนะครับ ตอนนี้มี 11 ไลค์นะครับ วันนี้ผมจะมาเพิ่มกันนะครับ นี่ครับ อันดับแรกนะครับ เราเข้าไป Google เลยนะครับ นี่ครับ เข้าไป Google นะครับ จากนั้นเราก็พิมพ์นะครับ ปั๊มไลค์นะครับ นี่ครับ อันแรกเลยนะครับ นี่ครับ มันก็จะมาหน้านี้นะครับ แล้วก็เลือกเว็บที่จะเข้าปั๊มนะครับ วันนี้ผมจะมาเข้าเว็บนี้นะครับ นี่ครับ เว็บนี้เลยนะครับ เว็บปั๊มไลค์นะครับ นี่นะครับ เข้าตามผมได้เลยนะครับ นี่นะครับ เข้ามามันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็กดตรงนี้นะครับ แถบนี้นะครับ 3 แถบนี้นะครับ จากนั้นก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ นี่ครับ นี่ครับ จากนั้นแล้วก็กดรับโทเค็นนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ มันก็จะมาหน้านี้นะครับ ให้เรากดยืนยันสิทธิ์เข้าสู่ระบบนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เราก็กดที่นี่เพื่อยืนยันนะครับ กดตามผมนะครับ ทุกคน รับรองว่าได้แน่นอนนะครับ นี่นะครับ มันก็จะเด้งมาให้เรากดอนุมัตินะครับ นี่นะครับ แล้วก็กดอนุมัตินะครับ นี่นะครับ จากนั้นแล้วก็กดดำเนินการต่อนะครับ นี่ครับดำเนินการต่อครับ นี่นะครับ กดดำเนินการต่อเสร็จนะครับ แล้วก็ไปหน้าเว็บเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ รับโทเค็นเข้าใช้งานนะครับ นี่นะครับ ทำตามผมนะครับทุกคน นี่นะครับ จะขึ้นเครื่องหมายถูกนะครับ แสดงว่าเข้าใช้งานได้แล้วนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ จากนั้นนะครับ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ กดค้างไว้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็กดคัดลอกนะครับ จากนั้นแล้วก็กดกลับนะครับ กดกลับนะครับ แล้วก็นำลิงก์ที่เราคัดลอกเมื่อกี้นะครับ มาวางช่องนี้เลยนะครับ นี่ครับวางไปเลยนะครับ วางเสร็จนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ นี่นะครับ นี่ครับเข้าสู่ระบบสำเร็จนะครับ นี่นะครับผม ถ้ามาหน้านี้แสดงว่าปั๊มได้แน่นอนนะครับผม ปั๊มได้แล้วนะครับ ถ้ามาหน้านี้นะครับ นี่นะครับ มันจะให้เรากรอก2ช่องครับ ช่องนี้นะครับ เราก็ไปคัดลอกโพสต์ที่เราจะปั๊มนะครับ มาวางช่องนี้นะครับ ไปคัดลอกมาเลยนะครับ นี่นะครับผม จะปั๊มโพสต์ไหนก็คัดลอกไปวางได้เลยนะครับ วันนี้ผมจะมาปั๊มโพสต์นี้นะครับ รูปหน้าปกนะครับ นี่ครับวิธีคัดลอกนะครับ กดไปตรงที่แชร์นะครับ นี่ครับ จากนั้นแล้วก็กดตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับ นี่ครับ จากนั้นแล้วก็กดคัดลอกนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ กดคัดลอกเสร็จนะครับ แล้วก็นำไปวางได้เลยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เรามี 11 ไลค์นะครับ เราก็จะไปปั๊มกันนะครับ แล้วก็นำมาวางช่องนี้นะครับผม วางครับ จากนั้นแล้วก็ลบให้เหลือแต่ตัวเลขนะครับผม ลบไปครับ นี่ครับ ลบให้เหลือแต่ตัวเลขนะครับผม นี่ครับ ลบตามผมได้เลยนะครับ รับรองว่าได้แน่นอนครับ หรือไม่ต้องลบก็ได้นะครับ จากนั้นแล้วก็กรอกรหัสป้องกันครับ 4468 นะครับ นี่ครับ จากนั้นแล้วก็เลือกอีโมจินะครับ รักเลยนะครับ หรือว่าเอาแบบสุ่มก็ได้นะครับ สุ่มนะครับ หรือจะเอาถูกใจนะครับ ผมเอาถูกใจนะครับผม เมื่อกี้มี 11 ไลค์นะครับ ไปดูกันนะครับ นี่นะครับผม มี 11 ไลค์นะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้มี 11 ไลค์นะครับ นี่ครับผม มี 11 ไลค์นะครับ เราจะไปเพิ่มกันนะครับ ว่าไลค์จะมาเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ แล้วก็กดไลค์ตรงนี้เลยครับ ไลค์เลยนะครับ นี่ครับ จากนั้นเรารอสักครู่นะครับ นี่นะครับ รอสักครู่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ รอสักครู่นะครับผม ไปดูกันนะครับว่าจะได้กี่ไลค์นี่ครับ ไลค์สำเร็จ 25 ไลค์นะครับ ไปดูกันนะครับว่าไลค์จะเข้าไหมนะครับ นี่นะครับ เมื่อกี้มี 11 ไลค์นะครับผม นี่ครับ เมื่อกี้มี 11 ไลค์นะครับ นี่ครับ ตอนนี้มา 36 ไลค์แล้วนะครับผม นี่ครับ มา 36 ไลค์แล้วนะครับ นี่ครับ เป็นไลค์คนไทยแน่นอนนะครับผม ไลค์คนไทยมีตัวตนนะครับ นี่นะครับ มีตัวตนนะครับ เฟซใช้งานนะครับ มีตัวตนนะครับผม มีสาวๆ มีผู้หญิงนะครับ มาไลค์แน่นอนนะครับผม เฟซมีตัวตนแน่นอนครับ สามารถทำตามได้เลยนะครับ วิธีปั๊มไลค์แบบฟรีนะครับ นี่ครับ ก็ขึ้นแน่นอนนะครับผม นี่ครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจนี้ด้วยนะครับ เป็นเพจผมเองครับ นี่ครับ หรือใครอยากปั๊มไม่ต้องเข้าสู่ระบบเองครับ สามารถคัดลอกลิงก์ให้เราปั๊มนะครับ ก็ทักมาเลยนะครับ ลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิปหรือว่าใต้คอมเมนต์นะครับ นี่นะครับ ราคาครับ ราคาถูกๆครับ สามารถทักมาปั๊มได้เลยนะครับ นี่นะครับ สามารถทักมาปั๊มได้เลยนะครับผมไลค์คนไทยแน่นอนนะครับ บริการปั๊มไลค์ปั๊มติดตามแล้วก็ปั๊มอีโมจินะครับ แบบขึ้นทันทีขึ้นรวดเร็วนะครับ หรือใครอยากได้ไลค์เป็นหมื่นเป็นแสนไลค์นะครับ ก็ทักมาได้เลยนะครับ เราสามารถทำให้ได้นะครับผม ลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิปหรือว่าใต้คอมเมนต์นะครับ บริการปั๊มไลค์ปั๊มติดตามแล้วก็ปั๊มอีโมจินะครับ ไม่ต้องใช้รหัสเฟซนะครับ ไม่ต้องเข้าสู่ระบบเองนะครับผม นี่นะครับผมเพจของร้านนะครับ หรือจะทักมาเพจนี้ก็ได้นะครับ หรือจะทักตามลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิปหรือว่าใต้คอมเมนต์นะครับ สามารถทักมาได้เลยนะครับ นี่ครับราคาก็ถูกๆนะครับผม นี่นะครับโปรนะครับผม สามารถทักมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมมาสอนแบบฟรีนะครับ หรือใครจะเข้าสู่ระบบเองก็ทำตามได้เลยนะครับ ปั๊มแบบฟรีนะครับ หรือว่าใครจะได้ไลค์เยอะๆอีโมจิเยอะๆผู้ติดตามเยอะๆนะครับ ทักร้านเรามาได้เลยนะครับ ลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิปหรือว่าใต้คอมเมนต์นะครับ หรือจะทักมาตามเพจนี้ก็ได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพจแล้วก็ติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ